เราเว้าให้มันสิฮู้เรื่องบ่ฮู้เรื่องบ่
ប្រាប់ เลือดว่าจนเพื่อ
น้ำ
ปรับลูกหลานลงรถลงเรือ
นี่เล่น ยินทางนี้
บอกอีพ่อเสิร์ชบอกไอ้มั่นบอก
พอเสิร์ชพอ
แม่
บอกตามันตายังที่ลงรับไปแล้ว
ดองแม่แก้วแม่หยัง ผู้ใดมากินมาอยากลูกเต้า
ตามันตาบึงตาหยังพอ
ลานออกรถออกเรือนี่เปิดโชคเปิด
เอิ้นบอกแน่แม่ยายตวดไม่ได้
เหมือน
ลาภ
เตียน
มีไงตวด
คือมันเสิร์ชรับกันแล้ว
พอยายฉายมียายฉายนั่นก็มาเหมือนกันละ
อีนึงมันออกรถ
เออมันนี่ก็อีพ่อเสิร์ชก็ได้
โมโหภาษาคนเจ้า
แม่ถินก็ได้พ่อ
ตาย
ขี่
โพ่
นายนาย
รถขี่เรือ
ลุงบึงลุงหยังนั่น
ก็ได้นะครบเนี่ยนะคนเจ้าช่วยมันนะ
แม่สายพอสายมากินมาอยากเด้อลูกหลานมันออก
โอ้ยเจี๊ยจม
รถออกเรือกันมันซุ่มมันเย็นได้บัดนี้
เริ่มคำที่เราได้ก็คำยืดน้อยก็เอาเจี๊ย
มันคำมันคูณ
มันขับมันคูน
ละเจี๊ยจมคำคุณ
เออว่าไว้แล้วนี่เราบ่ฮู้ว่าใด
โอ้ยโชคโอ้ยเรียบ
อัตรา
อ่ะจูนงดมุด
นั่น
มากัน ใส่เทละสามโต
ตามเรื่อง ตรง
นี่เราก็มียาก็มีมากินมาอยากพักกินมาอยากเด้
ก็ได้ ใส่มาเทละสาม
อ
ตาเจ๊ออยนี่นมเนี่ยเด็กตามตั้งอัดผลไม้รากไม้นี่
โตเนาะมันจะคือแล้วงวดไว้
เออ
เออ
ได้กินอาหารทะเลนะ
เราบูดอก
เจ้านมคือบัญชี
เราเนี่ยเราแย่ยาก
เออว่าว
ก็ได้
เขาย้อนคนรถ
ให้เล่า
เรือน้ำส้มก็น้ำโคก
ซื้อดอก
ว่าวให้แค่สิได้
เออ
1:09
มากินมาอยาก
แม่ถินแม่พ่อพ่อ
3:00
พ่อโพ่ก็ได้แม่ยายใบแม่ยายไข่พ่อยายเกียง
เออพ่อใหญ่ไรก็มาเหมือน
มาหมดทุกคนล่ะ
เออไม่ใช่สายไม่ใช่สายยังคุณก็มาเหมือนแต่มาพ่อใหญ่นอนพ่อใหญ่
เอิ้นกันมานี่นี่มาเลย
มากินมาอยากให้ลูกหลานมัน
ยังก็มากินโอ้ ไม่ใช่ร้อนนั่งเลย
อยู่ดีมีแห้งได้
เอาหนึ่งยิบดูนี่
เนี่ยเห็นบ่ เห็นบ่ เออ
ว่า
ในลบมาแล้ว
ไม่ย่างยังไง
นี่
มาเอิญอยู่ว่างั้น
นี่ละ ไปพี่ไปทั้งพี่
มันก็ได้เนียงไว้เจ้งทุก
ไปทั้งพี่พี่ย่างทั้งนี้
เจียละนกสบายเจียโชคเรียบตาม
ไปส่งนักเรียนไปส่งนักเรียน
เอ
ตาตาม
เอาแม่เฮาเอ้ย
อย่างทั้งนี้เออ
เจ้า
แม่
มาเดินรับคนก่อนเออ หูแล้วหูแล้ว
อมบึ้งอมเอ้ยดู เอาอมเอาเอ้ยดู
ไปได้บ่
ย่างทั้งนี้
ไปนี่จากเมื่อเลยวะ
เดี๋ยว
เออไปไม่ได้เขาบอกไปไม่ได้วันนี้
เออแม่น
ฝนตก
ใครตัดทำคนได้
ตัดได้หมดละ
คันมะนาว
ห่วย
อ๋อ
บ่เหลือใส่ไปหมด
เรื่องคือคน
เดี๋ยวเอาเชือกเอามือถือจับ
เอามือกัน เป็นเรื่องนี้
นี่แล้ว
มันก็ได้เอาน้องนี่
โอ้ยหลายแห้งบ่
ก็ได้เอาโคก็ได้
อยู่กินเลย
บึ้งหลัง
มาอยู่กินอยู่
มา
คนละมา
คนละ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่พ่อไม่ใหญ่ยังมา
เจึงรถ
เรื่องในรถ
เจียสบายเดียวเจียจนคำคูณ
รักษาลูกหลานไหนไปใส่ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างเออคนไป
น้ำเบิ่งน้ำเหลียวเอา
ปกปักรักษาเจีย
มา
สบาย
มา คนจะตีสถาน
บ่แล้วบ่แล้วอีหน่อยคือเรา
รักษาลูกหลานเด้อ
น้อยนั่นใบเงินใบทองอยู่หันเอามาใส่น้ำที่มีบานหอม
อยู่ไหน
อยู่มองนาน
เราเลย คนเอาเนี่ยพอ เนี่ยเสิร์ฟเนี่ยยัง
ว่า
กินเอา
เป็นจะไหนใบเงินใบทอง
นั่นละไปได้ได้อยู่หันไปจะถอยนั่นเอามาจากงาสองงาน เอามาใส่ขันดอกไม้
3:39 บันทึกปุ่ม
เอาเขา